การปูไม้จริงนะครับกับพื้นเทียมพื้นไม้เทียมเนี่ยแบบไหนดีกว่ากัน ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าในปัจจุบันเองเนี่ยนะครับกรรมวิธีการผลิตหรือเทคโนโลยีการผลิตเนี่ย advance แบบไปไกลมากๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นไม้เทียมจะเป็นพื้นทุกอย่างเนี่ยวัสดุเทียมเนี่ยผมบอกให้ได้เลยนะครับว่าจะทนทานกว่าวัสดุจริง หลายคนคงแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ ต้องบอกว่าด้วยความที่มันเป็นวัสดุเทียมเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันก็คือการเอามาจากการพิมพ์ลายนะฮะพิมพ์เข้าไปปุ๊บแล้วก็มีเรซินหรือตัวเคลือบหน้าเนี่ยแข็งๆใส่เข้าไปก็อยู่ที่ว่าพวกวัสดุเทียมพวกนั้นเนี่ยมันจะถูกผลิตออกมาเป็นผนังเป็นพื้นนะฮะแต่ผมกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดถึง value ของมันนะ feeling texture ในการสัมผัสเนี่ยผมก็บอกให้ฟังได้เลยนะครับว่ายังไงก็สู้ของจริงไม่ได้นะครับแต่แน่นอนการแลกมาด้วยการใช้ของจริงเนี่ยก็ราคาก็ double นะครับคือบางทีเนี่ยถ้าพื้นไม้จริงนะฮะสมมุติถ้าปัจจุบันคุณต้องการปูพื้นไม้จริงผมว่าสมัยนี้ก็น่าจะต้องมีตารางเมตรหนึ่งนะฮะ 5,000 6,000 ขึ้นไปแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไม้เทียมนะฮะไม้เทียมก็จะแบ่งออกมาเป็นหลายแบบหลายประเภทนะฮะผมจำแนกให้ฟังอย่างนี้ก็แล้วกันตามลำดับของงบประมาณก็แล้วกันพอลองจากไม้จริงมาเนี่ยนะครับไม้อันดับ2ตามมาเนี่ยเราจะเรียกว่าไม้ engineering wood engineering wood เนี่ยคืออะไรคือไม้ที่เขาจะเอาไม้จริงเนี่ยประมาณสัก 4-5 มิลนะฮะมาแปะลงบนไม้อัด ก็คือตัวโครงสร้างของแผ่นไม้เนี่ยซึ่งขนาดสมมุติว่าเท่ากันนะก็คือหน้ากว้าง15เซนหรือ20เซนก็แล้วแต่ยาว2เมตรเขาจะเอาไม้จริงเนี่ยแล่ออกมานะฮะประมาณ 4-5 มิลแล้วมาแปะบนไม้อัดนะฮะอันนี้เราเรียกว่า engineering wood นะฮะก็ feeling ก็คือเป็นไม้จริงเลยนะฮะวิธีการประกอบติดตั้งเนี่ยจะประหยัดกว่าไม้จริงเพราะว่าคุณไม่ต้องทำสีเพราะว่าทำสีมาจากโรงงานเรียบร้อยแค่มาประกอบจบหน้างานได้เลยนะฮะตารางเมตรหนึ่งก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 3-4,000 บาทนะฮะประมาณนี้ อีกแบบหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเป็น solid เลย solid wood ก็คือเป็นไม้จริงเพียงแต่เปลี่ยนกรรมวิธีจากการที่เราจะต้อง มาปูตรงมาเทพื้นปูนระหว่างตรงแล้วก็ ขัดนะฮะแล้วก็ทำสีที่หน้างานเนี่ยมาเป็นชิ้นส่วนสำเร็จรูปนะฮะซึ่งถ้าเกิดไม้ที่มันเป็นไม้จริงแต่ถ้าเป็นสำเร็จรูปเนี่ยมันก็อาจจะได้ feeling ของไม้จริงจริงๆนะฮะคำว่า feeling คืออะไรผมจะอธิบายเพิ่มนิดนึงก็แล้วกันนะครับบางทีที่คุณเห็นอย่างเดียวเนี่ยเฮ้ยมันก็ไม้เหมือนกันนี่หว่ามันดูแล้วไม่แตกต่างแต่คุณลองเข้าไปจับเข้าไปสัมผัสหรือเวลาที่คุณเดินนะคุณถอดรองเท้าถอดถุงเท้าดู รับประกันได้เลยครับว่าแตกต่างมั่นใจเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง feeling การสัมผัสอุณหภูมิหรือว่ามันบอกได้เลยว่าอันไหนคือของจริงอันไหนคือของปลอมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะที่ผมกำลังจะบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามีงบประมาณเนี่ยแล้วอยากได้ feeling อยากจะ ให้มันรู้สึกว่ามันเป็นไม้จริงอ่ะก็ต้องยอมนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบรู้สึกว่าเฮ้ยลดงบประมาณนิดนึงแล้วไม่อยากยุ่งยากก็ลองอันนี้เป็นทางเลือกก็คือเป็นไม้จริงแต่เป็น solid wood ที่แบบเป็นสำเร็จมาวางบนคือการปูเนี่ยจะปูลักษณะแบบเดียวกับพวก engineering wood เลยนะฮะอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นพวกกระเบื้องยางและพวก vinyl floor ซึ่ง vinyl floor สมัยนี้มันโอ้โหมันมีหลายแบบมากนะฮะมีตั้งแต่เป็นไวนิลเปล่าๆนะฮะแล้วก็มีผสมนะฮะมีรองด้วยยางตารางเมตรหนึ่งก็อยู่ราวๆประมาณไม่เกิน 1,000 บาทนะฮะซึ่งสมัยนี้ก็นิยมมากๆเพราะด้วยความที่ว่ามันไม่แพงแล้วดูแลรักษาง่ายน้ำหกน้ำเหือกก็ไม่เป็นไรนะฮะทำให้คนนิยมนะครับส่วนอีกแบบหนึ่งผมว่าสมัยนี้แทบจะไม่มีคนใช้แล้วถ้าเกิดใครยังจะใช้อยู่นะฮะก็เราเรียกว่าเป็นไม้ลามิเนตนะฮะซึ่งไม้ลามิเนตเนี่ยข้อเสียเลยนะฮะมันจะกันน้ำไม่ได้แต่ราคาก็น่าจะถูกหน่อยนะครับเวลาที่เราปูไปแล้วเนี่ยมันก็จะปู บนพื้นปูนที่เราจะต้องเตรียมแบบผิวขัดมันไว้แล้วก็รองด้วยโฟม นะฮะเวลาปูไปแล้วเนี่ยด้วยความที่มันมีความหนาเนี่ยข้อดีก็คือมันจะช่วยปรับสภาพผิวของพื้นเราเนี่ยให้ดูเรียบเนียนตรงแต่ข้อเสียคือไม่ทนทานเอาละครับก็คุณก็ลองไปพิจารณาดูนะฮะว่าคุณอยากจะใช้ไม้แบบไหนครับ